ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับคราวนี้กลับมาที่เกมมือถือญี่ปุ่นครับช่วงนี้ก็ขอนำเสนอเกมนี้ก่อนเลย LINE GRAND GRID นะครับเป็นของ LINE นะฮะชื่อเกมคือ Grand Grid นะฮะเป็นแนว Tactical RPG นะฮะวางแผนนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ based on RPG ญี่ปุ่นนะครับเป็นยังไงไปดูกันเลยนี่หน้าตาของเกมเป็นอย่างนี้นะฮะเรื่องการย้ายID อะไรเนี่ยใช้ LINE นะครับใช้ LINE นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเนาะแค่ล็อกอินผ่าน LINE นะครับก็ยังไม่ปรากฏเวอร์ชันอื่นในตอนนี้ตอนที่คลิปรีวิวนะฮะลองดูวันที่ด้วยนะมีแค่ภาษาญี่ปุ่นนะครับอังกฤษกับไทยยังไม่มีนะฮะถ้ามีเดี๋ยวจะอัปเดตใต้คลิปกันละกัน นะครับแล้วก็การเล่นเกมนี้ไม่ได้ซับซ้อนนะฮะก็จะขอเริ่มรีวิวต่อจากของเดิมเลยกันละกันนะครับโอเคนี่คือตัวละครของผมก็น่าจะเห็นเนาะก็ออกแนวน่ารักบ้องแบวนะฮะตัวขวาเนาะตัวขวาน่ารักบ้องแบวนี่เนี่ยน่ารักบ้องแบวแล้วก็มีเท่ๆอัศวินอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับไปลองดูการต่อสู้เกมนี้ก่อนดีกว่าเริ่มเลย quest นะครับก็จะมีทั้งแบบคนเดียวแล้วก็มีทั้งแบบ multiplayer ด้วยนะครับเดี๋ยวเล่นแบบคนเดียวไปก่อนส่วนคนเดียวเนี่ยก็จะมีแบบ normal กับ event นะครับก็คือเป็น normal คือตามเนื้อเรื่อง event ก็คือเป็นพวกภารกิจพิเศษตามวันเวลาเอ่ยนู่นนั่นนี่นะครับและช่วงนี้มีกิจกรรมครับแค่ผ่านด่าน 6-3 นะครับได้รับคริสตัลไปอีก150เพชร ไปดูกันนะครับว่าการเล่นเกมนี้เล่นยังไงนะฮะ ตอนนี้ผมถึงโหมดที่5แล้วนะครับไป 5-1 ครับผมใช้ Stamina 9 Stamina ตรงนี้นะครับ71/71 เต็มตลอดเวลาช่วงนี้นะแล้วก็สู้ทั้งหมด2ครั้งนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขภารกิจรองบอกด้วยนะครับก็คือ ถ้าเกิดเราเคลียร์ครั้งแรกได้คริสตัล5ครั้งนะครับแล้วก็ห้ามมีใครตายเลยก็จะได้รับ อุปกรณ์นะครับพวกนี้นะครับเป็นลูกเต๋าเนาะมันเขียนว่าเป็นลูกเต๋าอันนี้ก็เอาไว้อัปเกรดตัวละครแล้วก็อันนี้ผ่านภายใน10 turn นะครับก็จะได้ตังค์ 3,000 นะครับแล้วก็ลงด่านนี้มีโอกาส drop เจ้าอันนี้ด้วยนะครับ drop เจ้าอันนี้ด้วยแค่นั้นแหละครับก็ไม่มีอะไรละเป็นแค่ดูเฉยๆว่ามันมีเงื่อนไขอะไรแล้วก็มีอะไรที่เป็นของ rare drop โอเคกดเข้าไปเลยนะฮะก็ทีละด่านไปนะครับอันนี้คือระบบเพื่อนนั่นเองนะครับเราก็สามารถเลือกคนที่เราต้องการจะให้ไปช่วยได้นะครับโอ้โหนี่ปาไปเวล55แล้วนะครับเอาเวลาไหนไปเล่นวะเนี่ยโอ้โห rank 30เกมเพิ่งเปิดไม่กี่วันพี่แกจะโหดไปไหนไม่เป็นไรก็ยืมเป็นเพื่อนไปก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะสตาร์โตนะฮะเริ่มได้เลยนะครับผม ก็มันมี auto เนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปปิด auto ก่อนแล้วกันจะได้อธิบายนะครับอธิบายกันนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะสับสนได้นะฮะว่าสรุปมันเล่นยังไงนะฮะก็เวลาเข้าเล่นแต่ละด่านก็ตามที่เห็นนะฮะว่ามันจะมีการโหลดข้อมูลตลอดนะครับ เดี๋ยวผม auto ออกก่อน การต่อสู้ครั้งแรกเริ่มขึ้นแล้วครับ my turn นะครับ turn ของเรานะฮะ โอเคเดี๋ยว เอา auto ออกแป๊บนึงนะฮะ โอเคนะฮะก็เวลาเล่นเกมนี้นะครับมันจะมี action point อยู่คือแต่ละ turn เราเดินได้3ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครจะเดินและมีอาณาเขตการโจมตีไม่เท่ากันนะลองดูนะฮะมันจะมีลูกศรอันเดียวนะฮะลองกดค้างที่ตัวละครเห็นไหมครับคือตัวละครเราเนี่ยจะเดินได้แค่ช่องเดียวนะครับในแนวบนหรือแนวซ้ายอย่างนี้ แต่ว่าดูอาณาเขตที่เป็นรูปลุกไฟลุกอยู่เห็นไหมครับอันนี้คืออาณาเขตการโจมตีนะครับส่วนตัวนี้นะครับเห็นไหมเป็นลูกศร2ขีดอันนี้คือเวลาเดินเนี่ยมันจะเดินแล้วชิดกำแพงเลย มันจะไม่มีแบบเดินทีละช่องคือมันจะเดินปุ๊บแล้วมันก็จะติด ชิดกำแพงเลยนะครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับเดินทีละช่องนะฮะก็จะเดินซึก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 อย่างนี้ซิกแซกได้แต่พวกนี้คือเดินแล้วไปชิดเลยมันอาจจะถ้าเราอยากจะลงช่องเนี้ยลงไม่ได้ <laughs> ลงไม่ได้นะลงได้แต่ช่องนี้นะครับต้องติดตัวละครอื่นก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปลองดูระยะโจมตีหน่อยเอาดูไม่ได้แล้วนะครับใช้ action point หมดแล้วอ่ะกดโจมตีได้เลยนะฮะก็จะมันก็มีการคำนวณครับตัวละครไหนจะโจมตีใส่ตัวไหนแล้วก็มีการสนับสนุนกันบ้างไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันจะมีการคำนวณเห็นไหมนี่สนับสนุนกันเห็นไหมครับ เนี่ยแหละคือลักษณะ การเล่นนะครับเพราะนั้นก็วิธีการเล่นของเราก็คือเราพยายามที่จะทำ combo ให้ได้มากที่สุด เนี่ย2 action point ละอ่ะโอเคอันนี้ก็ตีได้3 combo 3คนนะฮะ attack ไปเลย แล้วก็มีสนับสนุน1ช่องเลยครับตีเข้าไปปุ้ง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 เป็นไงกราฟิกลื่นไหลครับอัดกันไป 3,000 เลยนะฮะ <laughs> ก็พยายามทำ chain ให้ได้เยอะเพราะว่าภารกิจของหลายๆด่านเนี่ย ถ้าเราอยากจะเอาผ่าน3ดาวนะมันจะมีหลายอันที่ให้เราลุม monster ลุม scum 4ตัวอย่างเงี้ยเนี่ยโอเคเนี่ยผมผ่านโอเค attack เลยลุม scum 4ตัวไม่ต้องใช้ action point ให้ครบก็ได้นะครับ โอ้โหลุม scum กันปูงปังปูงปัง 4,400 ครับผม เด้งไปเด้งไป มาต่อมา เอื้อ โอเคอันนี้ละกันเนาะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เดินไปก็ไม่น่าจะตีได้นะไม่ตีไม่ได้นะฮะ โอเคโจมตี attack ไป ตายไหม3ท่า ปุ้ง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 เรียบร้อยครับ <laughs> เห็นไหมตัวละครดีเพื่อนเก่งมีใช้ได้กว่าครึ่ง เอ้ยแต่ว่าเพื่อนเรายังไม่ได้ออกมาช่วยนะไม่ได้ใช้ไม่ได้เรียกเพื่อนมาช่วย โอเคนะครับก็เนี่ยแหละการเล่นเกมนี้นะครับก็มี auto แหละครับทำให้เราไม่ต้อง เล่นเองมากมายนะเราก็ปล่อย auto ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าบางด่านเนี่ยเราจะต้องทำการลุม scum 4ตัวแบบเมื่อกี้ที่ผมทำ เพราะนั้นบางทีเราก็ต้องเล่นเองด้วยนะส่วนด้านนี้คืออะไรนะครับ sense bonus นะฮะคือตัวละครที่เป็นหัวหน้าตี้อ่ะมันจะมีระบบดาวหลายๆเกมจะใช้ระบบนี้ว่า lucky นะครับก็จะมีโอกาสได้ rare drop มากขึ้นนะครับนะวิธีการเพิ่ม lucky โดยส่วนใหญ่แล้วคือเอาตัวละครเดียวกันอ่ะมาผสมกัน นะครับมันก็จะเพิ่มค่า lucky โอเคนะฮะได้3ดาวนะฮะเอา level up อีกต่างหากนะฮะโอเคนะครับผ่าน3ดาวครบ แล้วก็สังเกตนะฮะเลเวลก็จะขึ้นด้วยการเอามาลง dungeon นะครับ ดูเลยเลเวลเด้งกัน <laughs> เลเวลเด้งกันปุงปังปุงปังเลยนะฮะ โอเคอ่ะ add เป็นเพื่อนไหมอ่ะกรณีที่เรา เลือก คนมาช่วยอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็จะมีมาให้ add นะอันนี้ก็ตามสไตล์ RPG ญี่ปุ่นนะฮะมีมาแต่โบราณโบราณ เนี่ยแหละครับก็คือการลุย quest นะครับเดี๋ยวก็มันจะมี quest ประเภทอื่นอีกใช่ไหมคืออีเวนต์นะครับเนี่ยกดอีเวนต์ปุ๊บเดี๋ยวมีคนท้าสู้ครับผมกดตกลงได้นะฮะฝั่งซ้ายกดเลยครับเดี๋ยวขอข้ามเดี๋ยวอีเวนต์กลับมาดูใหม่ เอาละมาลองดูกัน โอ้ยพลังผมน้อยกว่าหน่อยนึงไม่เป็นไรครับพยายามดูชนะธาตุด้วยนะครับ5ธาตุพื้นฐานนะครับมีเวลาด้วยนะครับใครที่เริ่มเป็น turn แรกมี เดี๋ยวมันดีกว่ามันเริ่มก่อน โอเคอ่ะ ไม่เป็นไรรอครับเนี่ยมีเวลาบอกนะครับอ้าวนายมา ชนกับธาตุใบไม้ของเราเหรอ <laughs> แน่ใจนะแน่ใจนะอ่ะแล้วแต่ ดูธาตุนะครับ5ธาตุพื้นฐานไฟชนะไม้ไม้ชนะน้ำน้ำชนะไฟแสงกับมืดชนะกันเองนะครับ โอ้โอเค เดี๋ยวนะนี่ผมไฟใช่ไหมนี่มืด เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ก็โอเคผมว่าผมลุมทีละตัวเอ้ยนี่ไอ้นี่ตีได้2ตัว เดินได้ คือใครเริ่ม turn แรกเดินแค่ได้แค่2 AP นะครับแล้วตอนนี้ผมเริ่มเป็นคนที่2ก็จะเดินได้3ช่องแล้วถ้านั้นไม่พอนะคือสังเกตหัวใจไหมครับหัวใจนั่นคือเราฆ่าคนได้นะครับหัวใจก็จะลดไป1แต่ว่าถ้าเกิดศัตรูตายมันก็เกิดมาใหม่นะมันไม่ได้แบบว่าฆ่าตายแล้วตายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเราจะฆ่าศัตรูตายอ่ะก็เท่านั้นนะครับ เอาคนนี้ปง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 โอ้โหเคี้ยวกันไม่ลงครับเคี้ยวกันไม่ลง แต่ดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่ารอดละครับไม่น่ารอดละมันต้องเอาตัวสีดำมาตีผมเพราะว่าตัวนี้ไม่น่าตีผมตายมันก็ทำได้แค่2 combo ก็ไม่น่าโอ้ย turn หน้าตัดสินโอ้เวนตัวนี้ตี2ช่องจบแล้วครับ โดน3ตัว เท่าไหร่รอดไหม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 รอดอะไรล่ะหงายท้องเลย เรียบร้อยครับผมแพ้ <laughs> นี่คือความสนุกของเกมนี้คืออย่างที่บอกเนาะแนว tactical นะฮะก็คือแนววางแผนการรบนั่นเองนะครับโอ้แพ้ครับน่าเสียดายไม่เป็นไร นะน่าเสียดายแต่ว่าก็ได้รางวัลอยู่ดีนะ add เป็นเพื่อนไหมโอเคครับเกมจบแต่ว่าก็เป็นมิตรภาพกันได้นะฮะ add เพื่อนหากันได้ นะฮะโอเคนะฮะก็เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว <laughs> ข้ามไปตั้งนานเลยquest event ใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกเนาะเกมนี้ก็จะมีพวกกิจกรรมด้วยนะฮะก็ลองดูนะว่าด่านไหนมันให้อะไรนะครับลองเข้าไปดูก็ได้เนาะแล้วก็กดตัวสีส้มที่ผมบอกนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอก drop อะไรบ้างช่วงนี้มันจะมี drop เป็นตัวละครเลยนะไอ้นี่มันมีคนท้าสู้อีกแล้วไม่เอาเว้ยแพ้แล้วเข็ดเข็ด โอเคนะฮะอันนี้ก็จะมีลองมาอ่านดูนะก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะได้อะไรนะครับส่วนเวลาที่เหลือก็เนี่ยครับเหลือเวลา2วัน2วันนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสได้ตัวนี้เห็นไหมคำว่า get ดูคำว่า get ไว้มีโอกาสได้คนนี้ซึ่งผมได้มาแล้วอันนี้เหลืออีก5นาทีเองหมด quest ละนะครับเนี่ยผมได้มาเห็นไหม มีโอกาส drop นะฮะ เพราะนั้น quest ก็ลองมาเช็คดูอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงมันแจกตัวละครอย่างเงี้ยก็ควรมาลงนะฮะแต่มันจะหมดอายุแล้ว5นาทีเอง นะส่วนในพวกนี้ก็เป็นหินไอพวกอัปเกรดวิวัฒนาการนั่นเองนะครับก็มาตามวันเนาะตามสี นะครับนะก็จะมีเท่านี้นะครับจะมีเท่านี้ นะครับส่วนด้านขวาเป็น multiplayer นะฮะอันนี้ก็คือตั้งห้องนะฮะอ่ะประกาศโครงนั่นเองนะฮะก็ เดี๋ยวออกมาแป๊บนึงเมื่อกี้จำได้ว่าโอเคอ่ะถูกแล้วนะฮะอยู่ตรงนี้นะคือมันจะมีตั้งห้องกับ จอยห้องนะจอยห้องจะไม่เสีย stamina ลองกดจอยห้องดูก่อนกันแล้วกัน แล้วก็จะเอาลงไปได้แค่2ตัวเท่านั้นเราจะเล่นผัดกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือไม่ได้เล่นพร้อมกัน4คนนะครับเล่นพร้อมกันแค่2คน เนี่ยตอนเนี้ยไม่มีใครตั้งห้องอยู่เลย ไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยนะฮะเพราะนั้นเราตั้งห้องเองดีกว่าเพราะว่าเกมนี้คนเล่นเยอะเหมือนกันเนี่ยดูดิ ใช้คำว่าอะไรอ่ะคนมันเล่นเยอะเหมือนกันอันนี้คือรางวัลที่เราจะได้รับโบนัส เมื่อไปจอยกับเพื่อนนะครับยังได้รับโบนัสอีก49คนนะครับลองตั้งห้องดูก็ได้ถ้าเป็นตั้งห้องจะเสีย energy นะครับก็ห้องก็ตามที่เห็นครับก็คือเป็น quest ประจำวันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวลองตั้งห้องดูนะฮะลองด่านนี้ดูดิไหวไหม stamina 35เนี่ย แล้วก็เลือกเพื่อนนะครับ โอเคเพื่อนนี่คือคนช่วยนะฮะพอเรากดปุ๊บทีนี้มันก็จะมีให้เลือกครับว่าเราจะชวนแบบไหนโดยชวนแบบทั้งโลกเลยหรือจะชวนผ่าน LINE นะครับผมก็ชวนคนทั้งโลกเข้ามาเล่นนะครับ ใครที่ กดหาห้องอยู่เนี่ยก็จะเจอผมนั่นเองนะครับวิธีการก็ง่ายๆก็คือรอจนกว่าจะมีคนเข้ามานะครับถ้าคนเข้ามาแล้วเนี่ยกดสตาร์ทได้เลย ก็จะเป็นการเล่นนะครับกับเพื่อนนะขอออกนะฮะขอออกนะแล้วก็มัน auto ไม่ได้นะครับสำหรับการเล่น quest แบบนี้ auto ไม่ได้นะทีนี้เรามาดูเมนูอื่นกันบ้างมีอะไรบ้างนะฮะก็เอานี่ก่อน mission นะครับเป็นภารกิจนะซึ่งก็จะมีภารกิจประจำวันด้วยนะให้ไปสู้คนอื่น3ครั้งอย่างเงี้ยให้เล่น multiplayer 1ครั้งให้โพสต์บนไทม์ไลน์ของ LINE 1ครั้งนะฮะแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อให้ไปเคลียร์ dungeon นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็นพวก quest ทั่วไปนะครับสังเกตมันขึ้น new หมดเลยนะ ไม่ผ่านอะไรสักด่านเลย นะเวลาผ่านนะมันจะมีเครื่องหมายขึ้นบอกว่าผ่านแล้วนะครับก็มีอะไรบ้างล่ะให้ไปเคลียร์ในเรื่องด่าน 5-3 rank ถึง20เคลียร์ quest 25 ครั้งเล่น multiplayer 1ครั้ง2ครั้งอะไรเงี้ยก็ได้รับรางวัลในตัวนี้มาเป็น3ดาวนะครับช่วงนี้นะ แล้วก็ให้ไป duel 2ครั้งนะครับไอที่เลข1อันนี้ก็คือของที่เราได้นั่นแหละนะครับเนี่ยเหรียญ 5,000 ไอตัวนี้ชื่อ น่าจะชื่อฮูมนะฮูรูมนะฮะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ มีอะไรอีกให้ไปวิวัฒนาการ1ตัว1มี unit 1ดาวเลเวล 70 ให้ไปอัปเกรด2ตัวอะไรอย่างงี้เป็นต้นคือเป็น achievement นั่นแหละที่ควรทำคืออยู่ตรงนี้นะครับเป็น daily นะครับเนี่ยแหละก็จะเป็น mission นะครับอันขวาเป็น ranking ยังไม่เปิดตอนนี้นะยังไม่เปิดตอนนี้นะครับแล้วก็ดูด้านล่างครับอันแรกเป็นหน้า home คือหน้านี้แหละครับอันต่อมาเป็น quest ก็คือไปลุย quest นะครับเมนูเดียวกับตรงนี้อันเดียวกันอันนี้3 unit นะครับเรื่องของการ จัดการ unit มีอะไรบ้างอันแรกเป็นทีมนะครับก็จัดทีมได้นะฮะก็วิธีการจัดก็ง่ายๆก็แค่คลิก นั่นแหละแล้วก็เลือกตัวที่เราต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมได้ไอแมวตัวใหม่มาเอามันไปเก็บเวลดีกว่านะครับเอามันไปเก็บเวลดีกว่าส่วนจะเปลี่ยนอาวุธก็เนี่ยก็แค่คลิกเปลี่ยนอาวุธได้นะครับ เห็นไหมก็จะมีบอกใครใส่อันไหนอยู่อะไรยังไงเปลี่ยนแค่นี้แหละก็แค่คลิกเลือกมันก็จะเปลี่ยนอาวุธแล้วถ้าเกิดใครใส่อยู่มันก็จะมีให้ยืนยันแบบเมื่อกี้ก็กดปุ่มเขียวไว้เป็นการตกลง นะครับ นี่แหละก็ใส่ไปเดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่นธาตุแสงกับธาตุมืดเป็นหลัก เพราะ <laughs> ว่ามันแพ้กันเองเนาะแพ้กันเองส่วนอันที่5ก็คือเป็น sub member ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนนั่นแหละ นี่เราเวลาเราจะลง dungeon แล้วเลือกเพื่อนนะฮะจัดทีมก็มีแค่นี้นะครับไม่ซับซ้อนอันต่อมาเป็นดูรายละเอียด unit นะซึ่งเกมนี้เนี่ยเวลาจะอัพเกรดเนี่ยต้องเข้ามาที่เมนูนี้นะครับเข้ามาที่เมนูนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับเวลาเราคลิกบางตัวเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะมี เพิ่มขึ้นมานะครับมี 3-4 ปุ่มเอาตัวที่มันเปิด4ปุ่มดีกว่าตัวนี้ก็แล้วกันนะครับทีละอันเลยอันแรกนะอันนี้ก็คือการติดตั้งอาวุธนะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน ใช่นะครับอันเดียวกัน <laughs> ไม่มีอะไรอันเดียวกันอันที่สองนะฮะเป็นการอัปเกรดนะครับซึ่งมันจะเปลี่ยนดาวมันไม่ได้ขึ้นเป็น5ดาวนะมันจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากดาวสีเหลืองให้กลายเป็นดาวสีแดงนะครับก็จะใช้ของพวกสีรุ้งนะพวกนี้ก็ drop จาก dungeon ทั่วไปทั่วไปไม่ค่อย drop มันจะ drop จากพวก dungeon พิเศษนะฮะอีเวนต์นั่นเองนะครับส่วนอันที่3นะครับอันนี้คือการอัปเกรดอาวุธนะครับเนี่ยก็ใช้ตังค์ในเกมนะครับ ก็ติ๊กได้เลยครับว่าจะ อัปเกรดถึงขั้นไหนนะครับก็ใช้ตังค์เท่าไหร่ก็จะมีบอกนะครับ กดปุ่มเขียวเพื่อตกลงนะฮะนี่อัปเกรดนะครับส่วนอันที่4นะฮะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการปลด limiter นะฮะก็จะเรียกว่าเพิ่มดาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะดาวมันไม่ได้เพิ่มนะครับแต่มันจะปลดล็อก max level จาก60ไป70ซึ่งก็จะใช้พวกไอ้ลูกเต๋าที่ผมบอกไอ้พวกนี้ก็ได้จาก quest ประจำวันก็มี drop มาตามวันเลยนะแล้วก็ได้จากพวก quest ทั่วไปก็มีก็เป็น rare drop นะครับก็หากันได้ง่ายๆนะครับในการวิวัฒนาการก็จะเห็นว่ามันก็มี การวิวัฒนาการแค่นี้นะครับแค่นี้ไอ้พวกก็ท้าสู้จังเลยเดี๋ยวพี่ก็ไปหวดอีกรอบนึงเลยนี่เดี๋ยวโอเคนะฮะนี่ก็คือรายละเอียดของ unit นะครับต่อมาเป็นรายละเอียดของอุปกรณ์นะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดที่นี่ได้เหมือนกันอุปกรณ์นะครับดูทีละอันเลยก็ได้เอาอันนี้ก่อนเอานี่เลเวลตันแล้วเหรอ ก็เอาอันนี้แล้วกันนะฮะกดอันแรกปุ๊บก็เป็นการอัปเกรดเหมือนเมื่อกี้ก็คือใช้เงินในเกม นะครับแล้วก็อันต่อมานะครับอันนี้คือเป็นการเพิ่มดาวนะครับอันนี้เพิ่มไม่ได้ อันนี้โอเคอันนี้เพิ่มได้นะครับก็ ไม่ใช่เพิ่มดาวโอเคพูดผิดเป็นตีบวกนะครับ ก็จะทำให้มันมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับคือดาวมันไม่ได้ขึ้นนะแต่ว่าเหมือนแรงมันขึ้นอ่ะ ตีบวกแล้วแรงมันจะขึ้นนะครับก็จะเห็นว่ารูปลักษณ์ของอุปกรณ์เปลี่ยนไป นะครับก็ใช้ไอ้พวกหินพวก ลูกเต๋าแบบเดียวกับวิวัฒนาการตัวละครนั่นแหละอันเดียวกัน ส่วนอันที่3นะครับอันนี้กดไม่ได้ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะผมเคยระบบเกมมันเคยสอนครั้งหนึ่งอ่ะ น่าจะไม่ผิดก็คือเอาของอันเดียวกันมาผสมกันอ่ะโอเคอันนี้ test ให้ดูไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะฮะส่วนอันขวานี้ก็คือขายนะครับก็คือต้องปลดออกก่อนถึง จะขายได้นะครับเนี่ยถึงจะขายได้ต้องปลดออกก่อน คือเอาออกจากตัวละครที่ติดตั้งอยู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็ต่อมานี้เป็น materia นะฮะ materia คืออะไร ไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเกี่ยว materia นะครับ material หรือ materia มันเขียน materia นะไม่รู้ว่าเป็นวัตถุดิบอะไรหรือเปล่าเนี่ย ต่อมา dice นะครับก็คือพวกวัตถุดิบในการวิวัฒนาการตัวละครนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ด้วยเนาะก็ใช้ของประเภทเดียวกัน ก็ดูตรงนี้ได้นะครับ แค่นี้แหละครับก็สำหรับเรื่องของตัวละครนะฮะก็จะมีเท่านี้มีเรื่องการอัปเกรดอาวุธกับตัวละครเท่านั้นเองนะครับ ส่วนต่อมาร้านค้านะครับเกมนี้มีอะไรบ้างนะฮะ โอเคอันแรกนะครับเป็น Crystal Shop นะฮะก็เป็นร้านค้านะเติมเงินนั่นแหละนะครับกดปุ๊บมันก็จะเรียกบัตรเครดิตขึ้นมาให้เราใส่นะครับต่อมาเติม Energy ครับ Stamina Shop นะครับ Energy นะครับอันที่3เป็นเพิ่มโกดังเก็บพวกตัวละครนะครับก็จะใช้5เงิน cash นะ5เพชรนั่นแหละในการขยายทีละ5ช่องนะครับต่อมาเป็นเรื่องของ materia ต้องเลเวล30แสดงว่าเมื่อกี้ที่เราเข้าไปเช็คกระเป๋าแล้วไม่มี materia เนี่ยก็คือต้องเลเวล30ก่อนนั่นแหละนะครับ ต่อมานี้ Duel Ticket ก็คือเติม Energy ในการไปสู้คนอื่นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ Duel Ticket นะครับก็จะมีแค่นี้สำหรับร้านค้านะครับต่อมากาชาปองหลายอันหลายเกมเพื่อนๆบอกว่าอยากให้เปิดให้ดูใช่ไหมครับนี่ผมว่าสะสมเพชรมาจำนวนหนึ่ง นะฮะก็เล่นแป๊บเดียวครับมันก็จะได้เพชรมาเปิดแพ็กเกจนี้นะครับ มันก็มีหลายแพ็กเกจลองดูนะฮะมีหลายแพ็กเกจนะครับ ตอนนี้ก็คือเปิด10แถม1นะครับการันตีไม่มีการันตีใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ผมจะบอกว่าใครที่เพิ่งมาเล่นน่ะมันจะมีเวลาให้72ชั่วโมง เปิด10ใบไม่แถมแต่การันตี4ดาว1ใบนะครับแต่ว่าพอดี ID นี้ผมเล่นมานานแล้วมันก็เลยหายไปละ ก็เนี่ยก็ตอนนี้ผมก็ต้องเปิดตัวนี้สินะอ๋อนี่ไงการันตี3ดาว1ใบ เนี่ย อันนี้อ๋อนี่ไงเนี่ยเจอแล้วแพ็กเกจมันเยอะนี่ก็คือการันตี4ดาว1ใบแต่ว่าไม่แถม1ตัวนะฮะอันนี้ก็ต้องชั่งใจดูว่าจะ10แถม1เผื่อได้ลุ้น5ดาวหรือ เปิด อันนี้ได้10ตัวการันตี4ดาว1ใบเลือกเอาเองนะครับ <laughs> เลือกเอาเองอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจทั่วไปลองดูนะฮะอันนี้คือเป็นแพ็กเกจของเกมธรรมดานะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ และอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจธรรมดาของอาวุธนะครับ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็นี่เห็นไหมก็มีบอกอันนี้ก็มีเหมือนกันการันตี4ดาว1ใบนะครับสำหรับอาวุธมีเหมือนกัน นะครับ ก็เนี่ยแหละก็ลองเลือกแพ็กเกจเดี๋ยวผมเอาการันตี4ดาว1ใบก็แล้วกันเพราะดวงผมไม่ค่อยมีกลัวเปิดแบบ10แถม1แล้วจะไม่ได้4ดาว5ดาวเลยนะอ่ะจัดไป250 cash ครับคริสตัล อ้าว กำอันนี้นะครับสำหรับคนเติมเงินเท่านั้นครับไม่เติมเงินหมดสิครับโอ้โหแย่แย่แย่ต้องกลับมาเปิดแพ็กเกจปกติอ่ะไป250 cash นะครับ10แถม1ดูดิจะได้4ดาวบ้างไหม5ดาวอย่าหวังครับผมเพราะว่าผมไม่เคยมีใช้คำว่าอะไรผมอับโชคมากกับกายปองนะฮะ skip ด้านบนได้นะโอ้โหดูดิไข่ทองรัวๆไม่มีสีลุ้งไม่มีอะไรทั้งสิ้น โอ้โหเศร้าเลยครับน่าจะ3ดาวล้วนอ่ะ skip เลยแล้วกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลา3ดาวล้วน3ดาวล้วนสินะ3ดาวล้วนๆ ส่วนไอ้พวกที่เป็นคริสตัลอันนี้คือเราได้ตัวละครซ้ำนะครับเหมือนสไตล์เดียวกับเกมอะไรนะมันมีอยู่ไม่กี่เกมที่เป็นอย่างนี้คือได้ตัวละครซ้ำจะเปลี่ยนให้กลายเป็นผลึกแล้วเราเอาผลึกเนี่ยไปใช้งานอย่างอื่นต่อได้ซึ่งเกมนี้ผลึกสีรุ้งก็คือการเพิ่มดาวใช่ไหม ไม่ใช่เพิ่มดาวเปลี่ยนดาวจากสีเหลืองให้กลายเป็นสีแดง นะครับก็เรียกได้ว่าอับโชคจริงอับโชคจริงนะฮะก็ เศร้าเลยนะฮะที่ผมพูดเมื่อกี้สมพรปากจริงๆผมกลัวจะไม่ได้4ดาวเลย5ดาวไม่ต้องพูดถึงแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเปิดกาชาปองกันแล้วกัน <laughs> จะรีเกมนี้บอกเลยยากเพราะว่าต้อง login กับของ LINE ท่านต้องสมัคร ID LINE ใหม่เท่านั้นครับถ้าจะรี โหดจริงๆโหดจริงๆโอเคอ่ะอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนนะครับอ่ะก็ไปส่องดูหน่อยสิ ก็คือ อันนี้มันก็จะโชว์เพื่อนใน LINE ของเราด้วยนะครับแต่พอดี LINE ของผมมันไม่มีใครเล่นเกมนี้นะครับไม่ต้อง add มานะ LINE ผมปกติใช้ทำงานนะครับไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้ค่อยคุยกับใคร ส่วนนี้คือเพื่อนในเกมนะครับมี2แท็บสามารถ ส่งเงินหากันได้เนี่ยก็มานั่งคลิกเดี๋ยวนะมันไม่มีคำสั่งส่งทั้งหมดเหรอมานั่งคลิกทีละคนมือหงิกพอดีหรือว่าไอ้นี่มันบังอยู่ไม่มีนี่หว่าต้องส่งทีละคนกำ แล้วก็จะมีแบบว่าเพื่อนนะครับที่ add มาหาเราเพื่อนที่เรา add ไปหาอะไรอย่างเงี้ยก็จะขึ้นนะครับตรงนี้เพื่อนที่ add มาหาเราเนี่ยเราก็ต้องมากดรับด้วยส่วนอันนี้ก็คือ add เพื่อนผ่านทาง ID นะครับก็คือ เอา ID เนี้ยแลกกับเพื่อนนะครับให้เพื่อนมากรอกที่นี่แล้วกดตัวนี้เพื่อที่จะได้ add หากันจริงๆเผื่อเราไม่ได้เล่น LINE ไม่มี ID LINE กันอะไรอย่างนี้นะครับก็ add กันผ่านระบบนี้ได้สรุปคือเกมนี้รองรับทั้งเพื่อนใน LINE แล้วก็เพื่อนในเกม โอเคระบบหลักของเกมจบมีเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูอันเสริมๆกันบ้างนะฮะมีจดหมายนะครับก็รับตรงนี้ก็ได้ครับมาตัวเมเตะรับให้หมดเลยเดี๋ยวนะได้คริสตัลมากันอีกเต็มเลยเหรอเนี่ยจริงดิ มีพอป่ะมีพอป่ะ โอ้มีไม่พอนี่ถ้ามีพอนะไปเปิดกระป๋องอีกรอบแล้วแน่น่าเสียดายน่าเสียดาย โอเคนะฮะ ต่อมาก็ขอพูด option เลยก็แล้วกันนะครับ มีอะไรบ้าง โอ้ แทบไม่มีอะไรเลย มี Help แนะนำการเล่นกลับไปสู่หน้าจอแรกนะนี่คือรายละเอียดของ ID เรานะครับ ชื่อเรา ID เรา แล้วก็อันนี้ไม่ต้องสนใจแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนอันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเป็นการดาวน์โหลดข้อมูลเก็บไว้ในเครื่องทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่บ้านอ่ะ เราเข้าเมนูเนี้ยโหลดลงเครื่องให้หมดก็ได้นะครับ จะได้เวลาไปเล่น ข้างนอกอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องเสียไวเสีย Data ของพวก 3G 4G อีก นะครับ ก็จะสังเกตนะเวลาเราเข้าไปลุยใน dungeon อ่ะมันจะมีให้โหลดใช่ไหมเพราะนั้นเรากดอันนี้ไว้ดีกว่า จะได้โหลดไว้ทีเดียวหมดเลย โอเคนะฮะก็สำหรับเกมนี้นะครับ LINE GRAND GRID นะฮะขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะก็ เป็นเกมแนวสไตล์มุ้งมิ้งเนาะหลายใครหลาย ๆ คนน่าจะชอบวางแผนด้วยนิดหน่อยนะฮะเต็ม 10 ให้ 7 ดาวครับผม คือที่ให้ 7 ดาวเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าถึงจะเป็นแนววางแผนเลื่อนไปนิดนึงอะนะเป็นแนววางแผนนิดนึงแต่ว่ามันก็ auto ได้อยู่ดี นะก็แทบจะไม่ได้ต่างจาก RPG Action RPG อะไรที่มันมี auto มาให้นะครับ แต่ก็มันท้าทายตรงที่ว่าเวลา PVP กับคนอื่นนั่นเองสนุกตรงนี้นะสนุกตรงนี้ กราฟิกน่ารักฟุ้งฟิงนะฮะไม่ได้เปลืองอะไรมากมายนะกับเครื่องเรานะฮะไม่ต้องใช้เครื่องโหดก็เล่นได้ นะเอาละสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ